กลับมาแล้วนะครับ ช่องนิยายวายฟังฟินฟิน กลับมาพร้อมกับนิยายวายเรื่อง อสูรกายเจ้าความรักครับ อสูรกายเจ้าความรัก วันนี้เสนอเป็น อี พี ที่เจ็ด ที่มีชื่อว่า อสูรกาย อำนาจมืด ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกสนุกเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปนิยายเสียงให้ได้ฟังก่อนใครกันด้วยนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังที่ติดตามรับฟัง และอยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ นายครับ คุณบลู หนีไปแล้วครับ มึงว่าอะไรนะ ตามกลับมาให้ได้ คงยังหนีไปได้ไม่ไกลแน่ อ๋อ แล้วเรื่องที่ไอ้แฟรงค์มันโกงเงินในบริษัท ของอสูรกาย ส่งสำนวนฟ้องศาลได้เลย ถอนรากถอนโคนสักที รับทราบครับนาย นายไม่มีวัน หนีคนอย่างฉันพ้นหรอก ตอนที่ได้ยินว่า ลูกกวางน้อยของเขาหนี อสูรกายแทบคลั่งเลยทีเดียว ความรู้สึกแรก และความรู้สึกเดียวคือ โกรธมาก ใครก็เข้าหน้าเขาไม่ติด แม้กระทั่งลูคัส เลขาคนสนิทของเขาเอง ที่เคยได้รับการยกเว้นเสมอ และในฐานะที่ลูกน้องในสังกัดของเขา ทำงานพลาด ปล่อยให้คนของนายหนีไปได้เป็นครั้งแรก ลูคัส จึงต้องลงโทษลูกน้องของเขาให้หลาบจำ ส่วนตัวเขาเองนั้น นาย จะเป็นคนลงโทษเขาด้วยตัวเอง แต่ถ้าว่าในขนาดนี้ยังทำไม่ได้ เพราะอสูรกายตัดสินใจออกล่าลูกกวางของเขาด้วยตัวเองอยู่ จึงยัง ไม่ว่าง ลงโทษใคร ฉันจะจับตัวนาย กลับมาให้ได้ บลู ถึงแม้ว่ามันจะฟังดูไม่สมเหตุสมผล แต่ในขณะนี้ ผมก็กลายมาเป็น นักโทษหลบหนี ของนายท่านอสุรกาย ผู้ร้ายกาจไปแล้ว ยังหลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกเขา รู้ที่อยู่ของผม รู้ที่ทำงานของผมแล้ว ผมจะหนีไปไหนได้อีก จู่ๆทำไม ชีวิตผม จึงเป็นแบบนี้ไปได้ พี่ไม่รู้จะพึ่งใครได้แล้วจริงๆ แชมป์ พี่ต้องขอโทษด้วยนะ คือพี่ ผมบอกแล้วไงครับหัวหน้า ว่าไม่ต้องเกรงใจ ผมยินดีช่วยเหลือ เรื่องค่าแท็กซี่ เดี๋ยวพี่หามาคืนให้นะ แต่ คงต้องไปเบิกที่ธนาคาร เพราะ กระเป๋าสตางค์พี่หายไปไหนก็ไม่รู้ ทั้งบัตร เอ ที เอ็ม ทั้งบัตรประชาชน หายหมดเลย สมุดบัญชีพี่ก็ต้องกลับไปเอาที่ห้องแล้วล่ะ หัวหน้าจะออกไปไหนไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปเอาให้เอง รอผม อยู่ที่นี่แหละครับ แต่ว่าพี่ รบกวนแชมป์หลายอย่างแล้ว คือ อย่าบอกว่าเกรงใจอีกเลยนะครับ ผมเต็มใจ ถ้าอย่างนั้นก็ ฝากด้วยนะแชมป์ และ ก็เลิกเรียกว่าหัวหน้าได้แล้ว บอกไปแล้วว่า ให้เรียกพี่ไง ก็มันติดปากนี่นา <laughs> ขอบใจนะแชมป์ ไม่เป็นไรครับ แล้วเราสองคน ก็ส่งยิ้มให้แก่กัน ก่อนจะเงียบกันไปเลยทั้งคู่ แชมป์เป็นเด็กที่ขยัน และอายุน้อยที่สุดในทีม ของบลูไดมอนด์ ด้วยความที่เพิ่งเข้างานทีหลังคนอื่น อีกฝ่ายจึงขยันและตั้งใจศึกษางานเป็นพิเศษ แชมป์เป็นเด็กฉลาด และซื่อสัตย์ เป็นน้องชาย ที่ดีคนหนึ่งเลยแหละ ในชีวิตนี้ผมมีน้องชายที่จริงใจอย่างแชมป์ และมีเพื่อนที่ดีอย่างแฟรงค์ ก็นับว่า เกิดมา โชคดีแล้วจริงๆ ตอนนี้ไม่รู้ว่าแฟรงค์จะเป็นยังไงบ้าง ไปอยู่ที่นั่นตั้งหลายอาทิตย์ ก็ยังไม่เจอกันเลย และก็ไม่รู้ด้วยว่า แฟรงค์อยู่ที่ไหน <laughs> จะยัง มีชีวิตอยู่ไหมนะ เดี๋ยวก็เจอครับพี่ อย่าคิดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยตามหาอีกแรง ไม่ได้นะแชมป์ พวกเขาไม่ปล่อยพี่ไปหรอก พี่แค่ขออยู่ที่นี่ชั่วคราวเท่านั้น เดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้ว พี่ไม่อยากให้แชมป์เดือดร้อน ผมไม่กลัวหรอกพี่ อยู่ก็อยู่ด้วยกัน หนีก็หนีด้วยกัน แชมป์ พี่บูครับ ผมไม่เคยมีครอบครัว พ่อแม่หน้าตาเป็นยังไงผมไม่เคยรู้ พี่คือญาติเพียงคนเดียวของผม ผมโผล่เข้าไปกอดเด็กผู้ชายที่แสนธรรมดาแต่จริงใจที่สุด เท่าที่เคยเจอมาเลยในชีวิต แล้วร้องไห้โฮออกมาจนสุดเสียง หาได้ยากยิ่งแล้ว ที่จะเจอคนแบบนี้ ในสังคมปัจจุบัน ผมโชคดีแล้ว โชคดีที่สุดแล้ว หลังจากที่เราตกลงกันได้ว่า แชมป์จะเป็นคนกลับไปเอาเอกสารสำคัญของผม ที่ห้องพักให้ มันจึงเป็นเหตุให้ผม จดจ่อรอคอยอีกฝ่ายอยู่ด้วยจิตใจ ที่กระสับกระส่าย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับแชมป์นะ ผมจะไม่มีวันให้อภัยคุณเลย คุณอสูรกาย เมื่อไหร่ จะมาสักทีนะ เดินวน ทำอะไรอยู่นะแชมป์ เดินเวียน ทำไมจนป่านนี้ถึงยังไม่มาอีกอะ เดิน วนเวียน ทำไมถึงยังไม่มาอีกเนี่ย ฮะ แชมป์ ต้องเป็นเขาแน่ๆเลย ผมแทบจะหายตัวแวบไปเปิดประตูเลยทีเดียว เรื่องเอกสารสำคัญไม่เท่าไหร่ แต่เป็นห่วงน้องชายคนนี้มากกว่า ในที่สุด ก็กลับมาแล้ว แชมป์ คุณกาย <laughs> ก็หาไม่ยากนี่ รอยยิ้มของผมค้างเติ่งอยู่บนอากาศ ทันทีที่เห็นรอยยิ้มเหี้ยมๆ ของผู้ชายคนนี้ เจ้าของชื่อ ที่ร้ายกาจ ยิ่งกว่า อสูรกายในโลกหลังความตาย ก็ไม่ปาน ผมรีบปิดประตูห้องอย่างรวดเร็ว แต่ก็ถูกอีกฝ่าย ยื้อแย่งไม่ยอมให้ปิดได้ง่ายๆ แล้วคุณคิดดู ใครจะไปสู้แรงของเขาไหว เมื่อรู้ตัวว่าตัวเองจะแพ้ ผมก็วิ่งแจ้นไปหลบอยู่ข้างเตียงนอนอีกฟากหนึ่ง จากนั้น ก็รีบวิ่งเข้าไปขังตัวเองไว้ในห้องน้ำ ด้วยความไวแสง ไม่พูดพร่ำ ทำเพลง ไม่เจรจา อะไรด้วยทั้งนั้น ออกมา ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉัน จะหมดความอดทน ผมเอามือปิดปากเงียบกริบ ไม่ยอมตอบโต้อะไรกับเขา จากนั้นเขา ก็เคาะประตูถี่ยิบเสียงดังสนั่น ผมได้แต่ถามตัวเองว่า นี่มันอะไรกัน นี่มันอะไรกันอยู่อย่างนั้น นี่มันพวกมาเฟียชัดๆเลย ออกมา นี่คุณ เราไม่ได้มีบุญคุณความแค้นอะไรกัน ทำไมคุณถึง ต้องตามจองร้างจองผลาญผมด้วย <laughs> จองล้างจองผลาญงั้นเหรอ ใช้คำพูดได้ดีนี่ ดูคัด ครับนาย เอาหลักฐาน มาอ่านให้เขาฟัง อย่างละเอียด ได้ครับนาย วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแฟรงค์ยักยอกเงินจากบัญชีของบริษัท ที เค ในเครือของอสูรกาย เป็นเงินจำนวน เก้าล้านสองแสนสามหมื่น บาท วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายแฟรงค์ยักยอกเงินจากบัญชีของบริษัท ที เค ในเครือของอสูรกาย เป็นเงินจำนวน เจ็ดล้านสามแสน บาท วันที่ แล้วหลังจากนั้น หูของผม มันก็อื้อไปหมด ไม่ได้ยิน เสียงอะไรอีกเลย ในหัวของผม มันขาวโพลนไปหมดแล้ว ต่อจากนั้น ผมก็โผล่หน้าออกมาจากห้องน้ำนั้น อย่างง่ายดาย โดยที่เขาไม่ต้องออกแรงอะไรอีกเลย ไงครับ คุณบลู นายพร้อมจะเดินทาง ไปกับฉันหรือยัง อย่าไปนะครับหัวหน้า ยังไงก็ ไม่ใช่ความผิดที่หัวหน้าจะต้องรับผิดชอบซะหน่อยครับ คุณก็จับตัวพี่แฟรงค์ไปแล้วนี่ หุบปาก ถึงแม้ว่าคนที่พูดว่าหุบปาก กับคนที่ต่อยเข้าที่ท้องของแชมป์จะเป็นคนละคนกันก็ตาม แต่ยังไง หัวเรือใหญ่ของอสูรกายก็คือเขา มันโหดร้ายเกินไปแล้ว นี่คุณอย่าทำร้ายเขานะ ไม่อย่างนั้น ผมจะไม่ไปกับคุณ นายไม่มีทางเลือกหรอก เขาพูดจบก็กระชากแขนของผมอย่างแรงให้เดินตามเขาไป รอยยิ้มของผู้มีชัย มันช่างบาดลึกเข้าไปข้างใน จิตใจของผม ผมจะต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าแฟรงค์ ไม่ได้ทำเรื่องแบบนั้น อย่าพาพี่ผมไปนะ พวกคุณ ปล่อยพี่ผมนะ ลากคอมันมาด้วย รำคาญ ไอเด็กชื่อแชมป์นี่ก็เหลือเกิน ตอนแรกเหมือนจะขัดขืน พยายามช่วยผมสุดฤทธิ์ เหนี่ยวรั้งทุกวิถีทาง แต่พอคุณกาย บอกให้พาอีกฝ่ายไปด้วยกันแล้ว กลับยิ้มแฉ่ง พิลึกคนจริงๆ ผมถูกคุณกาย ขอเรียกว่าคุณกายก็แล้วกัน ท ทำไมล่ะ ไม่มีอะไรสักหน่อย ก็แค่มันเรียกสะดวกดีก็เท่านั้นเอง เอ่อ ต่อนะครับ ผมถูกคุณกาย กระชากขึ้นรถยนต์คันหรูของเขา กลับไปที่ ที่ไหนก็ไม่รู้ เพราะ มันไม่ใช่ที่นั่น ที่ที่ผมหนีออกมาในตอนแรก คุณจะพาผมไปที่ไหน ทำไม เริ่มกลัวขึ้นมาแล้วเหรอครับ คุณบลู ไม่ได้กลัวสักหน่อย <laughs> ปากเก่ง ก็ดี ไม่กลัวก็ดี เอ่อ คุณยังไม่ได้ ทำอะไรแฟรงค์ใช่ไหม ทำไม กลัวฉันฆ่าแฟนนายงั้นเหรอ ถามฉันดีๆสิ แบบอ้อนวอน เพื่อฉัน จะยอมตอบให้ ชิ ไม่ ได้ มีคนไม่อยากรู้แล้ว ก็คุณ กวนประสาทผมก่อน นายว่าอะไรนะ ว่าฉันกวนประสาทอย่างนั้นเหรอ ก็ มันจริง ในเมื่อไม่อยากรู้ ก็แล้วไป เออ คือ คุณยังไม่ได้ ทำอะไรแฟรงค์ใช่ไหมครับ คุณกาย ฉันยังไม่ได้ ฆ่าแฟนนายหรอก แค่เขายอมชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด พร้อมดอกเบี้ย ลูคัส บอกตัวเลขทั้งหมดให้เขาฟังสิ หนึ่งร้อยสิบห้าล้าน เก้าแสนสี่หมื่นบาท พร้อมดอกเบี้ยครับ โห คุณ ชาตินี้จะใช้หมดหรือเปล่าคุณ นี่คุณคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่เนี่ย ทำไมมันเยอะจัง คนกันเอง ร้อยละสามสิบ คนกันเองอะไรของคุณ ก็กันเองแบบ ใช้ของ ร่วมกันไง คุณกาย ผมใช้ฝ่ามือน้อยๆของผม ฟาดลงที่ไหล่ของเขาสุดแรง อย่างลืมตัว แม้แต่คนขับรถของเขาก็ถึงกับสะดุ้งเฮือก คงไม่มีใคร เคยทำแบบนี้มาก่อน ตายแล้ว ผมลืมตัวไป นายท่านอสูรกายจ้องมองหน้าผมตาเขม็งเลย ผม ขอโทษครับ ฉันว่านาย เอาเวลาที่ขอโทษฉัน ไปหาเงิน มาใช้หนี้ช่วยแฟนนายดีกว่านะ แฟ แฟนผม หมายถึงแฟรงค์น่ะเหรอครับ ชาตินี้ทั้งชาติ คงใช้ไม่หมดแน่ๆ ถึงให้โอกาสชดใช้ ช่วยกันไงล่ะ ผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ คุณแน่ใจแล้วใช่ไหมครับว่าแฟรงค์ เป็นคนทำแบบนั้นจริงๆ นายไม่เชื่อ และคิดว่าฉัน ใส่ร้ายแฟนนายหรือไง อาจจะเกิดข้อผิดพลาด เอ่อ นายก็เลยคิดจะหาหลักฐาน มายืนยันความบริสุทธิ์ให้กับเขางั้นสิ คุณจะให้โอกาสผมได้ไหมครับ <laughs> ได้ แต่มีข้อแม้ว่า นายต้องมาอยู่ที่นี่กับฉัน ทันใดนั้น รถที่เรานั่งมาก็จอดสนิท ผมมัวแต่พูดคุยกับคุณกาย จนลืมสังเกตเส้นทางที่ผ่านมาทั้งหมดเลย เป็นเพราะเขาจงใจทำให้ผม ไม่ได้มองทางแน่เลย เผลอแป๊บเดียว ผมก็ก้าวลงจากรถ แล้วเขาก็ผายมือให้กับผม ก้าวลงตามไป เบื้องหน้าของผมนี่คือคฤหาสน์สุดหรูที่ยิ่งใหญ่อลังการที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา ยินดีต้อนรับสู่คฤหาสน์ของอสูรกาย ลงมาจบตอนที่เจ็ดลงไปแล้วนะครับ น่าตื่นเต้น น่าสนุก เรามาลุ้น เอาใจช่วยน้องบลูกันนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ไป ฝากติดตามนิยายเรื่องนี้กันด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องนิยายวายฟังฟินฟินกันด้วยนะครับ